สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ eva gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Roblox ที่ชื่อว่า 61 Scary Tower Slap Tower นะครับผมหรือว่า 61 61 61 นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครมีมใหม่จาก 67 ใช่ไหมมี 67 แล้วมีตัวอื่นแล้วนี่มี 61 ฮะ 61 นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะแต่ก่อนอื่นครับผมนี่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยบิ๊กโลนะครับผมเป็นตัว แบบย่างนะครับผมอร่อยมากนะฮะใครที่ชอบแบบว่ากินง่ายๆฮะไม่ต้องจับมือเลยครับแค่ฉีกซองมาปุ๊บดันขึ้นมาปุ๊บกินได้เลยฮะเหมาะสำหรับการ ดูหนังดูละครดู YouTube ช่องผมนะครับผมหรือว่าคุณเล่นเกมอยู่อยากหาอะไรรองท้องนี่ครับผมสาหร่ายเถ้าแก่น้อยบิ๊กโลนะนอกจากรสเผ็ดแล้วผมแนะนำรสเข้มข้นครับผมอร่อยมากสีเขียวครับ อยากจะแนะนำจริงๆฮะใครที่สนใจครับผมแปะตะกร้าไว้ใต้คลิปและแปะตะกร้าไว้แล้วนะครับผมก็ไปกดซื้อได้ครับผมซื้อเป็นหีบเป็นห่อซื้อเป็นแพ็คซื้อไว้เยอะๆเลยนะครับผม ส่วนวันนี้เป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับ กินเถ้าแก่น้อยก่อนเล่นเกมดีกว่า สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ eva gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมนะเรามาอยู่ที่ map Six One Tower นะครับผมจะเป็นยังไง มาถึงก่อนก็ตบคนก่อนเลยหมันไส้ครับนี่ผมทำการกดจอยนะกดจอยของเกมไว้นะครับแล้วก็เขาจะทำการ skip tower ให้ผมปุ๊บ มาแค่ชั้นเดียว skip ทำไมวะ นะแต่ว่าอุ๊ย 61ยังก็ตบมาอีกยังไงครับคือพี่คือต้องการอะไรครับ ฮะต้องการอะไรครับ ฮะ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  ฮะ ฮะ เอาดิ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 ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับโอ้ขอบคุณครับอาริงาโตโกไซมัดนะ หุ่นยนต์นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาต้องการเขาต้องการเขาต้องการสงคราม เขาต้องการสงครามได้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  ได้ได้ได้ต้องการสงครามได้เลย คืออยู่นานแล้วมีพลังเหรอนะมีคนก็อยู่นานแล้วมีพลังฮะเพราะว่าเขามีมือฟรีนะมือฟรีมือลาวาไปไปไปตามหากันนั่นไป คือไปตามไปด้วย เฮ้ยตอนนี้คือศัตรูเราคือไม่ใช่ซิกวันนะมันจะเป็นไอหุ่นยนต์ตัวนั้น มันน่าหล่นลงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะซิกวันนะอย่านะ จัดการเลยนี่ อ๋อ หรือมันขึ้นไปข้างบนแล้ว ไม่เป็นไร เราไปเลยดีกว่าครับ ซูรุป ไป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 เราอย่าตีกันเราจะตีกันเราจะตีไอ้หุ่นยนต์คนนั้นคนเดียว นายอย่าหยิบมือออกมา อย่าหยิบมือออกมา ฮึบฮึบ ไอ้หุ่นยนต์ไปไหนวะ หุ่นยนต์มันขึ้นไปบนแล้วเราไม่สน หน้าตาจะคล้ายกับแมปของ67เลยนะครับผมเนี่ยดูแมปคล้ายๆกันเลย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะยากกว่าหรือว่านะครับ นั่นไงโอ้โห โดนเลย เอาแล้วโอเคเรากลับมาเกิดแล้วจ้ารีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นจังหวะนี้แหละ รีบไปจังหวะนี้แหละ ไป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 จังหวะที่มันไล่คนนั้นอยู่เรามาคนนี้ เรารีบไป ฮึบ จังหวะไล่นูบตัวนั้นเราก็มาขึ้นตรงนี้ six one six one six เฮ้ยไอ้ six one มาแล้วไอ้ six one six one อย่า ลงไปเลย โอ้ยมันไกลอยู่นะ ไอตัว six one ข้างบนก็มีอ่ะแสดงว่า มันน่าจะขึ้นไป ไอ้นั่นหุ่นยนต์น่าขึ้นไปแล้วหรือว่ามันก็ตกไปแล้วไปไปไป ฮึบฮึบ เราได้อยู่เราได้อยู่เราได้อยู่ ไอ้ยะ มาเราขึ้นมาชั้นนี้แล้ว หวังว่าไอ้ six one จะไม่มาไล่ล่าเรา แต่เป็น six one อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะ เฮ้ยยา โซโดสโซโดสเฮ้ยไม่มีว่ะไม่มีว่ะ เดินทางสะดวก ไอ้สองให้พี่เดินทางสะดวกเถอะ จังหวะนี้แหละไป มันไล่ตามไอ้นูบตัวนั้นอยู่ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบอย่าขึ้นมา สบาย ตึ๊บ มันไล่ตัวหนึ่งอยู่จริงด้วย จุย ที่จริงไงมีม six one เนี่ยผมว่าเพิ่งมาเห็นนะที่จริง มันมีมานานแล้วแหละมาสักพักหนึ่งแล้วฮะแต่ผมเพิ่งเห็นนะฮะอีมีม six one นะ ตอนแรกเห็น67ไง six seven แล้วก็มีแบบไอ้หนุ่มผิวดำนะตาโตๆทำเงี้ย six one six one คือเด็กอยู่นี้พยายามทำให้ตัวเองเป็นมีมนะฮะเพื่อให้ คนรู้จักนะ มีแสงในตัวเองนะ เด็กอยู่นี้เขาชอบนะบางคนไม่ทุกคนหรอกนะ เฮ้ย save อุ้ยเกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยยังไงหุ่นยนต์มันอยู่นั้นป่ะ ไม่ใช่หุ่นยนต์น่ะเป็น noob อ่ะแล้วไอ้หุ่นยนต์ไปไหนอ่ะ โอเคมันไล่ตรงนั้นอยู่ มันไล่นั้นอยู่แล้วก็ไปสิครับมันไล่นั้นอยู่แล้วก็ไปสิครับ ไอ้ยะ จังหวะไล่เราจังหวะโดดไป ไปไป ไปไป โอเค มันตามไอ้นูบนั้นอยู่ ฮึบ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  อย่ามา อย่ามา อย่ามาซีกวานอย่ามาซีกวานอย่ามาซีกวาน เฮ้ยไปไปไล่นูบนู่นไล่นูบนู่น นั่นแหละครับ ออกวักซิกวันซิกวันโอเคไป เรียบร้อยแล้วแล้ว ซิกวันนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ เพราะว่าหน้าตามันน่ากลัวไง76เนี่ยเอ้ย67เนี่ยคือตอนแรกมันเป็นเด็กดูแบบว่าดูไม่ค่อยน่ากลัวอะไรแต่คนมาทำให้น่ากลัวแต่คุณต้องไปดูมีมซิกวันของแท้แบบต้นฉบับ คือไอ้คนทำมันก็น่ากลัวอยู่แล้วไง แบบก็ทำตาถลึงตึงมึงน่ากลัวแบบว่าตาโตๆอ่ะโคตรน่ากลัวเลยฮะ แต่ซิกวันตัวนี้รู้สึกว่ามันจะมีแขนนะทำให้แบบว่าเราสามารถโดน เอ้ย โอ้ no กลับขึ้นไปใหม่ โอเค ฮึบ เราแก้ปัญหาด้วย Robux นะครับ <laughs> แก้ปัญหาด้วย Robux เฮ้ยซิกวันซิกวันยาไอหุ่นยนต์นั่นแหละไอหุ่นยนต์นั่นแหละที่เรามันแกล้งเราน่ายิงมันจริงๆนะไอหุ่นยนต์ตัวนี้นี่ เอาละไปขึ้นไปข้างบน ใหญ่เราขึ้นไปข้างบนได้ก่อนนะไอหุ่นยนต์เดี๋ยวโดนนะ นายต้องโดนเราอะ เฮ้ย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 อย่าไปตรงอื่นไปตรงอื่นไปตรงอื่น ตามนั่นไปตามนั่นไป ให้ซิกวันตามมันไป ซิกวัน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  โอเค เอานี้แหละโดดโดดโดดยา โอ้โห ยาซิกวันยา แค่นี้ก็ยากอยู่แล้วยา ได้โปรด ได้โปรดได้โปรดได้โปรด ฮึดโอ้เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว อีกนิดไหมโอ้ใกล้ๆจะสุดๆแล้วใกล้ๆจะถึงเส้นชัยแล้วนะ ซิกวัน โอเคไป ฮึบ ฮึบ อะไร laser tail อ๋อมีเลเซอร์วิ่งตามหลังอะเราไม่เอาเราไม่ใช่ต้องการสิ่งนั้นเราไม่ต้องการสิ่งนั้น ข้างบนไม่มีแล้วเพราะมันลงไปข้างล่างว้าวสะดวกโยทินสบายเราล่ะไป Let's go Let's go เฮ้ยมันหายมันหายโอ้โหว้า เสียวหลังเสียวหลังเฮ้ย ทำไมมันตามมาเร็วจังอะเฮ้ยอย่า six one six one เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วไม่มีที่จุดแอบแล้วไม่มีจุดแอบใดๆ เฮ้ยล่วง แก้ปัญหาได้โลบัก ฮ่าฮ่า เฮ้ย เฮ้ยยา แก้ปัญหาได้ Robux ครับ ฮึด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 ถูกไหมถูกทางไหมไม่ถูกด้วยวิ่งย้อนกลับโอ้แย่แล้ว แย่แล้ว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  แย่แล้วแย่แล้วต้องให้มันไปสีเขียวก่อน โอ้โหเราวิ่งย้อนกลับอะ แย่แล้วแย่แล้วต้องลงไปล่างลงไปล่าง ให้ลงไปล่างลงไปล่างแล้ว ให้ไปได้คนอื่นลงไปล่างสุดเลย นั่นแหละถูกต้องไอ้ซิกวัน โอเคไป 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 มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีคนอยู่ข้างล่างโอ้ยทำไมไม่มีแบบ คนเล่นที่แบบฝีมือดีๆเลยนะ มีแต่พวก กาก นะไม่ยอมขึ้นมาข้างบนไม่ได้นะมีแต่พวกกากนะฮะ เออเออ เออเออเอออย่านะอย่านะซิกวันนะ โอ้โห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  โอ้โห ไอ้ยาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปไม่สนไปไม่สนไปไม่สน โอ้โหอย่างนี้ยังไงอย่างนี้ยังไง เฮ้ยอย่างนี้ยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันตามมาสุดๆตามมาติดๆอุ้ยตามมาติดๆไม่มีเวลาให้เราเลย ซิกวัน เฮ้ยเฮ้ยขอสีเขียวหน่อยขอพักหายใจสักนิด ขอพักหายใจ โอเค โอเคให้มันลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนฮะเหลือสีเหลืองเองฮะตอนนี้เราอยู่สีม่วงแล้ว เหลือสีเหลืองเท่านั้น ซิกวัน โจะโจะ โจะโชโช โช เรียบร้อยช้าช้าช้า หืดสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองเท่านั้น มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันตามมาแล้วน้องๆเพื่อนๆโอ้ no มันตามมาแล้ว ยังไงดียังไงดี 6 1 6 1 อุ้ย สีเขียวอยู่หน้าจุด safe zone safe zone ของเรา you win อยู่ข้างบน you win อยู่ข้างบน เอาละ ให้มันลงไปข้างล่างก่อน คือเสียงตอนนี้มันตบกันอยู่ข้างล่างฮะ โอเคมันไล่กันอยู่ข้างล่างครับเราไปเลย ไปเลย อาบ อาบ ไอ้ อุ๊บ เฮ้ยมาแล้ว 61 มาแล้ว 61 มาแล้ว อย่า ได้โปรด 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 อย่ายุ่งกับเราเลยนะ 61 อย่าโปรด 61 61 มันตามมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้อะตรงนี้มันไม่ตามฮ่าถ้าเกิดตรงนี้อะเฮ้ยตรงนี้มาตรงนี้มา เว้ยไปดีกว่าครับเรารีบไปเอา win ของเราดีกว่าครับ วู้ฮู้วู้ฮู้ เย้ you win you win you win ในที่สุดเราก็ทำได้ครับแต่ก่อนอื่นนะผมสำหรับ map นี้ฮะเราต้องลงไปตบคนนะครับผมเราชนะแล้วนะชนะแล้วทำไงครับผมตบคนนี่ครับผมรออะไร ฮะ ตบคน นี่ตบคนนี่ครับรออะไรเรามีมือสายฟ้าเลยนะเรามีมือเทพเจ้าสายฟ้าเลยตอนนี้ มือสายฟ้านี่คืออะไร damage 70ครับผมโอ้ แต่มันตบช้าไงแต่ก็คุณอยากให้แบบแรงๆเร็วๆเนี่ยก็คือ damage ลงมาหน่อยแต่เราเอา damage เยอะๆฮะ เราจะตามขึ้นไปตามขึ้นไปไปแอบดักแอบดักแอบดัก ฮ่าฮ่า เสร็จเราละ วู้ฮู้ เราไปตามคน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 เว้ย ไอหุ่นยนต์นั่นอยู่ไหนนะหุ่นยนต์น่ะ อุ้ยคิดถึงหุ่นยนต์จังเลย วู้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยนายไม่ทักทายเหรอ ปั๊วเอาให้ เฮ้ยไม่ทักทายเราอย่างนี้ต้องโดนนะเดี๋ยวตามขึ้นไปเดี๋ยวตามขึ้นไปใจเย็นเดี๋ยวตามไป สวัสดีสวัสดี 6 1 วู้ฮู้วู้ฮู้อ้าวยืนทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ยนี่เด่นไปเลยเด่นไปเลยนี่เด่นไปเลย <laughs> เด่นไปเลย จังหวะที่เราตบคนข้างล่างครับไอ้คนข้างบนก็วิ่งถลุยเลย เราจะตามเข้าไปให้ทันตามเข้าไปให้ทัน โดนแน่น้อง โดนแน่น้องเอ้ย เราจะแบบไปแบบไม่หยุด เราจะไปแบบไม่หยุด จะมันเร็วกว่าเราได้ไงไอ้ 61เราจะมาอยู่ตรงนี้แหละ 61นี่เหยียบให้หมดเลย ฮ่าฮ่าออกมาไม่ได้สิ ฮ่าฮ่า คนข้างบนมีไหม คนข้างบนไม่มีแล้วมั้งเฮ้ยไม่มีว่ะ เว้ยเว้ยเว้ยไปเว้ยไปไปเลยไปเลยไอ้เขาไปแล้วอ่ะ เฮ้ยไอ้คนนั้นหายไปไหนแสดงว่าไอ้นี่มาตบเขาเหรอ ไอ้ไปตบเขาให้กระเด็นออกไปเหรอ บังอาจทำคนอื่นเขาเหรอ <laughs> โอ้ยล่วงไปเลย เฮ้ยมันเหมือนแบบ ใจตรงกันอะใจเราตรงกันฟินเลยฟินเลยฟินละฟินฟินฟิน โอเคครับผมวันนี้เราก็มาเล่นกัน map ใน 61 Tower นะฮะ 61 Scary Tower Slap Tower อะไรสักอย่างหนึ่งชื่อมึงยาวจริงๆเลยนะฮะ ก็เป็นยังไงครับผมใครที่สนใจจะเล่นก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อยที่ผมแปะไว้ก็สามารถกดไปที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมสำหรับการกินไปดูไปหรือว่ากินไปทำงานไปกินไปทำการบ้านไปหรือว่ากินไปดูทีวีดู YouTube ไปได้หมดเลยนะฮะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย